สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับผมศาสนาจารย์ดร.ศึกษาเทพอารี นำพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องผ่านทางเสียงศิษยาภิบาลทุกเช้านะครับ พี่น้องครับ ในเช้าวันนี้นะครับ เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้าและพระราชกิจของพระเจ้าลิขิตและองค์การของพระเจ้านะครับ ซึ่งอยู่ใน Questions and Answer ปุจฉาวิสัชนา หัวข้อที่11นะครับหรือคำถามที่11งานแห่งการกำหนดจัดเตรียมของพระเจ้าคืออะไร ในวันนี้เราอยู่ในตอนที่3นะครับ พี่น้องครับเราได้คำตอบใช่ไหมครับว่า พระราชกิจของพระเจ้าหรืองานของพระเจ้าในการที่พระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งเรียบร้อยแล้วงานของพระเจ้าในการ ทำ คือการดูแลรักษาครับ การปกครองควบคุม ซึ่งทรงไว้ถึงความบริสุทธิ์ พระปัญญาและฤทธานุภาพ เหนือทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาต่อไปนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าก่อนนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำที่ผ่านมาการอารักขาการปกป้องคุ้มครองที่ผ่านมาพระคุณความรักของพระองค์ ที่ผ่านมาในอดีต ทำให้ข้าพงหลายได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น จบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ข้าพงหลายได้เห็นการทรงนำของพระองค์ และ ความมั่นใจในพระสัญญา ของพระองค์ ก็เกิดขึ้นมากขึ้นเพิ่มพูนขึ้น จนกระทั่ง ในอนาคตข้าพงศ์ทั้งหลายมีความหวังใจ และมีความเชื่อมั่น ว่าข้าพงศ์ทั้งหลายจะรับการทรงนำของพระองค์ต่อต่อไป จนกระทั่งถึงวันที่ข้าพงศ์หลายจะจากไป และอยู่กับพระองค์เป็นนิจนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาชำระข้าพงศ์หลายให้บริสุทธิ์และให้พระราชกิจของพระองค์ที่มีอยู่ในโลกนี้ ในการผดุงสรรพสิ่งทั้งหลาย ด้วยความรักด้วยพระเมตตาด้วยฤทธิอำนาจด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ ด้วยความบริสุทธิ์และด้วยสติปัญญาของพระองค์นั้น จะทำให้ชีวิตของข้าพงศ์หลายนั้นอยู่ในน้ำพระทัย อยู่ใน ร่องอยู่ในทางของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอการทรงนำมาถึงท่านผู้ฟังและรวมทั้งผู้กล่าวพระวจนะใน เช้าวันนี้ด้วย กราบทูลนมัสการพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ให้เรามั่นใจนะครับพระเจ้าดูแลนกน้อยใหญ่อย่างไร พระเจ้าจะดูแลพวกเราด้วยเช่นเดียวกันครับ เพลงชีวิตคริสเตียนบทที่194นะครับขอให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับพระองค์ทรงเลี้ยงดูนกน้อยใหญ่
เหตุไรใจข้าเกิ ท้อถอย เหตุไรโศกเศร้าบ่อยๆ เหตุไรว่าเว วังเวงใจ เห็นว่าความตายดีกว่า พระเยซูเป็นพระผู้ช่วย ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย อย่าให้ใจท่านวิตกเลย พระองค์สัญญาไว้แล้ว จงวางใจในพระเยซู ข้าสิ้นสงสัยไม่กลัว แม้ว่าข้าเห็นเพียงก้าวเดียว ข้าก็ยินดีเดินตาม พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย เมื่อมารทดลองจิตใจข้า ทำให้เกิดความสงสัย เมื่อข้าถอดใจแทนร้องเพลง เมื่อหมดความหวังในใจ จึง เข้าเฝ้าใกล้พระเยซู ทรงช่วยให้ชื่นบานใจ พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย
เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงดูนกน้อยใหญ่นะครับเราถึงรู้และมั่นใจว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงพวกเราด้วยเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เรามั่นใจก็คือ เรามั่นใจการดูแลรักษาของพระเจ้าซึ่ง เป็นพระราชกิจของพระองค์จริงๆครับหลังจากที่พระองค์ได้ทรงสร้างโลกนี้มาพระองค์ทรง maintenance นะครับพระองค์ทรง sustain พดุงโลกนี้ไว้ ประการที่2ครับ พระองค์ทรงควบคุมครอบครอง การปกครองควบคุมของพระเจ้าเมื่อวานนี้ นะครับเราได้พูดถึงทั้งหมดมี3ประการด้วยกันนะครับ3ประการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับพระเจ้าทรงควบคุมสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าธรรมชาติ มนุษย์นั้นไม่รู้และไม่ยอมรับว่ามีพระเจ้าเพราะฉะนั้นสูงสุดของมนุษย์ที่มนุษย์อธิบายไม่ได้แล้วก็คือธรรมชาติ แต่เราอธิบายได้เพราะว่าเราเชื่อว่ามีพระเจ้าเรารู้ว่ามีพระเจ้า และพระเจ้าทรงเลี้ยงดูนกน้อยใหญ่พระองค์ทรงควบคุมสรรพสิ่งการดำเนินไปของโลกของธรรมชาติทั้งหลายในโลกนี้และจักรวาลนี้ พระองค์ทรงควบคุมสิ่งที่ พวกเราเรียกว่าธรรมชาติ อย่างสมบูรณ์ครับไม่มีอะไรที่จะหลุดรอดการควบคุมของพระองค์ไปได้ พี่น้องครับเมื่อวานนี้เราได้พูดกันมาแล้วนะครับ พระวจนะของพระเจ้าก็ในมัทธิวบทที่5ข้อ45นะครับสดุดีบทที่104ข้อ14โยบบทที่37ข้อ10และข้อ12พระคัมภีร์ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับถ้าพี่น้อง ลอง ถอยกลับไปดูนะครับแล้วอ่านทีละข้อทีละข้อก็จะเสริมสร้างและทำให้เราเกิดความมั่นใจ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะ ปัดเอาสิ่งต่างๆที่เป็นความสงสัย นะครับความไม่เชื่อทั้งหลายออกไปเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่ง ประการที่2ครับนอกจากพระเจ้าจะควบคุมธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แล้วพระองค์ควบคุมคนครับ ชนชาติต่างๆที่มนุษย์ นะคือมนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่ในโลกนี้พระองค์ควบคุมได้ แม้ว่าเรามักจะคิดว่ามนุษย์นั้นไม่มีใครควบคุมได้ ก็มักจะทำสิ่งที่ไม่คาดคิดเสมอ เช่นทำสงครามกัน ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน นะครับ ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ความบังเอิญหรือโชคชะตาหรือธรรมชาติที่บันดาลให้เป็นอย่างนั้น แต่พระเจ้ากำหนดการเดินไปของประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เกิดขึ้น นะครับ พระเจ้าอนุญาต ให้เกิดขึ้น และพระองค์ควบคุมปกครองสิ่งต่างเหล่านี้อยู่ ถ้าถามว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาของหมู่มวลมนุษย์ทำยังไง ยกตัวอย่างการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับจะอธิบายยังไง พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงชอบให้ดุร้ายให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันไม่มีความเมตตาเหมือนกับที่เราเรียนรู้มาว่าพระเจ้ามีความเมตตามีความรักมีความกรุณา ตอบคำถามนี้ได้ยังไงครับเมื่อ คนที่เรารักป่วยไม่สบายเป็นโรคร้าย พี่น้องครับ พระเจ้าควบคุมครอบครองจริงหรือ นั่นคือเสียงของมารซาตานหรือความอ่อนแอเนื้อหนังของมนุษย์ครับ สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่านอกจากความดีที่มีอยู่ในโลกนี้ แม้ว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างความชั่วไว้ เนื่องจากเราเรียนรู้นะครับว่าความชั่วความเลวร้าย ความบาปนั้นคือการขาดไปซึ่งสิ่งที่ดี เหมือนกับความมืดคือการหายไป ของความสว่าง พระเจ้าไม่ได้สร้างหลุมนะครับแต่หลุมคือการขาดหายไป ของบางสิ่งบางอย่าง ที่เราเรียกว่าดิน เพราะว่าหลุมนั้นคือการยุบหายไปของดิน พี่น้องครับการยุบหายไปนั้น มันเกิดจากการบกพร่อง ชีวิตเราก็เหมือนกันนะครับ ความจริงแล้วพระคุณของพระเจ้านั้นก็เพียงพอสำหรับเราเสมอ แต่บางสิ่งบางอย่างทำให้เราบกพร่องไป เราจะเหมาเอาว่าพระเจ้าสร้างความบกพร่องพระเจ้าสร้างความชั่วร้ายไม่ได้ เพราะว่าความบาปนั้นเป็นต้นตอ ของความบกพร่องทั้งหลาย พี่น้องครับเราต้องยอมรับว่ามนุษย์บกพร่อง และเมื่อมนุษย์บกพร่องถึงขีดสุดมนุษย์ฆ่าฟันกันเอง มนุษย์เหยียดผิวเหยียดเผ่า มนุษย์แบ่งแยกแทนที่จะรวมตัวกัน พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ไปถึงประการที่3ครับว่าพระเจ้าทรงควบคุมมนุษย์แต่ละคนและ ควบคุมการตัดสินใจของเขาแต่ละคนเช่นเดียวกัน นกพิราบยังต้องการพึ่งพาการเลี้ยงดูจากพระเจ้าเหมือนเพลงนี้นะครับพระเจ้าทรงเลี้ยงดูนกน้อยใหญ่ ถ้า พระเจ้าไม่ได้เลี้ยงดูพวกเขา พวกเขาไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้ พวกเราก็เหมือนกันครับมนุษย์จำเป็นต้องพึ่งพาการเลี้ยงดูจากพระเจ้าเส้นผมทุกเส้นของเราพระเจ้าก็ทรงนับไว้หมดแล้ว ความจริงเรื่องนี้ครับอ้างอิงจากพระคัมภีร์ตอนนี้ครับ 1 ซามูเอลบทที่2ข้อ6ถึงข้อที่8 1 ซามูเอลบทที่2ข้อ6ถึงข้อที่8พระเยโฮวาห์ทรงประหารและทรงให้มีชีวิต พระองค์ทรงนำลงไปถึงแดนคนตายและก็นำขึ้นมา พระเยโฮวาห์ทรงกระทำให้ ยากจน กระทำให้มั่งคั่ง พระเจ้าทรงกระทำให้ต่ำลงและพระองค์ทรงยกขึ้น พระองค์ทรงยกคนยากจนขึ้นจากผงคลี พระองค์ทรงยกคนขอทานขึ้นจากกองขยะ กระทำให้เขานั่งร่วมกับเจ้านาย และได้ที่นั่งอันมีเกียรติเป็นมรดก เพราะว่าเสาแห่งพิภพเป็นของพระเยโฮวาห์ พระองค์ทรงวางพิภพไว้บนนั้น พี่น้องสังเกตนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดทุกอย่างชัดเจนครับ การเป็นไปของโลก นะครับพระเจ้าก็วางเสาแห่งพิภพ วางไว้บนเสาแห่งพิภพ โลกของเรานี่ครับ เป็นภาพเปรียบเทียบว่า มันจะกลิ้งไปทางไหนมันจะหมุนไปทางไหน พระเจ้าทรงรู้ทรงทราบและควบคุมอยู่ พี่น้องครับไม่เพียงแต่พระเจ้าควบคุมทุกคนที่อยู่บนโลกพระเจ้าควบคุม การตัดสินใจการกระทำของเรา หลายครั้งครับเราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเรามักจะคิดว่าเป็นเพียงการเลือกของตัวเขาเอง และไม่ตระหนักว่าในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นพระเจ้าทรงกำหนดและควบคุมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ พี่น้องที่เชื่อพระเจ้าแล้ว บังเกิดใหม่แล้วพี่น้องลองถอยกลับไปดูที่ครับในขณะที่พวกเราบังเกิดใหม่นั้น พี่น้องคิดเหรอครับคิดหรือไม่คิดไหมครับว่า พี่น้องเลือกพระเจ้าอย่างเดียวพระเจ้ายังไม่เลือกพี่น้อง คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เมื่อเรารู้ความจริงแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกเราก่อน เราตอบสนองโดยการเลือกพระองค์ตอบครับ เราตอบสนองด้วยความเชื่อครับ พี่น้องครับ ทั้งผู้ที่เชื่อในพระเจ้าและผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าพระเจ้าก็ควบคุมเขาได้ พระเจ้าควบคุมจิตใจของฟาโรห์ให้แข็งกระด้างได้ พระเจ้าควบคุมศัตรูพวกฟิลิสเตีย ที่จะไม่ทำลายแซมสันหรือทำลายก็ได้ พระเจ้า ควบคุม ลงโทษ คนที่ทำผิด พระเจ้าให้ลาพูดได้ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นการอัศจรรย์อัศจรรย์ของมนุษย์คือเรื่องปกติของพระเจ้า อัศจรรย์ของมนุษย์คือเรื่องธรรมดาของพระเจ้า แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ก็คือ น้ำพระทัยของพระเจ้าครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าสดุดีบทที่16ข้อที่1ผมอยากจะอัญเชิญไว้ในวันนี้3ข้อด้วยกันเพื่อที่จะให้กำลังใจพี่น้องนะครับ สดุดีบทที่16ข้อที่1แผนงานและดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้าพระยาเวห์ แผนงานของจิตใจมนุษย์และคำตอบของลิ้นมาจาก พระยาเวห์ แผนงานความคิดของมนุษย์นะครับ ก็คิดไปครับ เสนอให้พระเจ้า ขอคำตอบจากพระเจ้าครับ ฟิลิปปีบทที่2ข้อ13เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงกระทำกิจอยู่ภายในท่าน ทำให้ท่านมีใจปรารถนา และให้ประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำกิจอยู่ภายในท่าน ทำให้ท่านมีใจปรารถนาและให้ประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ ถ้าพี่น้องสังเกตว่าใจปรารถนาพระเจ้าก็ มีผล พระเจ้าควบคุมอยู่ และพระเจ้าควบคุมการประพฤติของเราให้ชอบพระทัยของพระองค์ได้ สดุดีบทที่76ข้อที่10ครับ แน่ล่ะความโกรธของมนุษย์จะสรรเสริญพระองค์ ความโกรธที่เหลืออยู่นั้นพระองค์จะทรงยับยั้งไว้ พี่น้องเห็นไหมครับว่าพระเจ้าทรงแปรเปลี่ยนความโกรธให้มานมัสการพระองค์ได้ ความโกรธของมนุษย์จะสรรเสริญพระองค์ ความ ปกครองของพระเจ้า เหนือการตัดสินใจของพวกเรานะครับ การปกครองของพระเจ้า การควบคุมของพระเจ้าอยู่เหนือ การกระทำพฤติกรรมของมนุษย์ทุกคน พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าก็ทำให้เรามั่นใจแบบนี้ครับ แต่หลายครั้งทีเดียวผมอยากจะบอกว่ามันขัดแย้ง กับ สถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ เมื่อมันขัดแย้งกับสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ พี่น้องจะเชื่อใครครับ และนี่คือการเอ็กซ์ไซส์ความเชื่อ พี่น้องครับ ชีวิตเลือกได้ ความเชื่อเลือกได้ เราต้องเชื่อพระวจนะของพระเจ้าครับ อย่าเชื่อตัวเอง ตัวเราเองนั้นมีความผิดพลาด มีแนวโน้มที่จะผิดพลาดมีแนวโน้มที่จะเข้าข้าง ตัวเอง เรา เอ็นเอียงได้ง่ายเราท้อใจได้ง่าย เมื่อเราไม่สมปรารถนา เราเอ็นเอียงเราท้อใจได้ง่ายเมื่อเราเจ็บปวด เราเอ็นเอียงเราท้อใจได้ง่ายเมื่อเราไม่ได้สิ่งของที่เราต้องการ ด้านสุขภาพก็ดีด้านความมั่งคั่งร่ำรวยด้านการดำรงชีวิตอยู่ ในเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายครับที่ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาโจมตีชีวิตของเรา ขอให้เราต่อสู้ด้วยความเชื่อมั่นครับ ขอให้เราต่อสู้ด้วยความหวังว่ามีวันหนึ่งเราจะ พบกับพระองค์ อย่าท้อครับแต่จงเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะพัฒนาความเชื่อของเรา เรียนรู้ที่จะรับเอา จอย JOY Joy นะครับสันติสุข ที่เกินความเข้าใจที่จะเข้ามาคุ้มครองจิตใจของเรา ในพระเยซูคริสต์ มีอำนาจพระเยซูคริสต์ครับและอำนาจของการปกครอง การดูแลการควบคุมของพระเจ้าเท่านั้น ที่จะสามารถเข้ามาทำให้ชีวิตของเราหัวใจของเราความรู้สึกของเราจิตใจของเราจะ สงบสุข พักพิงในพระเจ้าได้ ความเจ็บปวดที่รุมเร้าอยู่ โรคร้ายที่รุมเร้าอยู่สิ่งต่างที่รุมเร้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ดี ความยากจนความข้นแค้นก็ดีความขาดตกบกพร่องของเราก็ดี พี่น้องครับ ขอให้พระเจ้าช่วยเรา หากเรามีใจพระเจ้ามีทางครับ หากเรากลับใจ พระเจ้าประทานทางออกให้พระเจ้าประทานโอกาสที่สองเสมอ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ
วางใจในพระเยซู ข้าสิ่งสงสัยไม่กลัว แม้ว่าข้าเห็นเพียงก้าวเดียว ข้าก็ยินดีเดินตาม พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย
พี่น้องครับแม้ว่าเราจะเห็นข้างหน้าเพียงก้าวเดียวนะครับ เรารู้ว่าด้วยความเชื่อพระเจ้าจะดูแล เพราะพระองค์ดูแลนกน้อยใหญ่อย่างไร พระเจ้าจะดูแลพวกเราด้วยอย่างนั้นครับแม้ว่าจะเห็นเพียงก้าวเดียวข้าก็พร้อมที่จะเดินตามไป อาเมน